ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี้นะช่องพีบอยจะมาสอนหาเจ้าตัวของ Large Speaker Man นะเจ้าตัวนี้เลย ซึ่งก่อนจะไปหาฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยแล้วเราไปหากันเลย ซึ่งอย่างแรกฮะก็ให้เราไปกด quest กันเลย <coughs> ก็มันนี่มันไทยปนอังกฤษนะฮะก็ สำหรับใครที่ยังไม่มีตอนนี้ก็ดูคลิปนี้ได้นะฮะ แล้วก็ฝาก น้องๆทุกคนที่มาดูคลิปของผม วันนี้ก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ซึ่งขั้นตอนแรก ก็ให้ warp ไปที่ อุตสาหกรรมหรือว่า industrial นะฮะ <coughs> ซึ่งตัวของเขาอ่ะมีแค่ขั้นตอนเดียวเลย เราต้องใช้ skill การวิ่งแบบโคตรจะไวนะแบบต้องวิ่งไปสุดนู่นเลย ไปสู่ของนู่นเลยนะ ท่านผู้ชมเห็นไอ้ตึกตรงนู้นไหม ใช่ มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะก็ไม่ต้องสนใจมัน ก็ให้แบบเราวิ่งไปเรื่อยๆเลยแต่มันใช้ดาวฟกบุมด้วย <coughs> โอเคก็ วิ่งไปไวๆเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ตรงนี้ก่อนฮะ โอเค แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเลย เสร็จแล้วก็ให้มาอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องไปสุดซอยมาก พอคุณวิ่งมาเรื่อยๆแล้วคุณเจอไอ้โกดังสีเหลืองนี่ก็ให้คุณเข้าไปนะ แล้วคุณก็จะเจอกับเจ้าตัวของ large speaker man นั่งอยู่ก็กดคุยเลย ก็จะพูด blah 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 นะ แล้วก็กดฉันหาเขาเจอแล้ว ใช่ก็เพียงแค่นี้เสร็จแล้วก็ warp กลับไปที่เดิมเพื่อไปรีวิวตัวของเขากัน โอเค แล้วก็ แปลงตัวนี้ ส่วนมากของเขาก็คือหมัดนะ แล้วก็เต้นได้ ใช่ เต้นได้แบบโคตรอลังการเลย แบบค่อนข้างเข้าท่านะฮะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคนที่ ดูช่องผมนะแล้วก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่มาติดตามใหม่ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายบู